อยากเลิกเป็นคนคิดวน วนไปวนมาไม่หยุดสักทีทำตามคลิปนี้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูมะปราง Power.insideout หัวข้อวันนี้ค่ะ เรื่องของความคิดวน ไม่แน่ใจว่าคนที่ฟังอยู่กำลังเป็นอยู่ไหมนะคะ แต่ครูมะปรางคนนึงค่ะ ยกมือเลยนะคะ ที่แต่ก่อนเป็นเยอะมากๆ แล้วก็แบบว่าวนอยู่ในอ่างนะคะ บางทีบางความคิดเนี่ยวนเป็นปีนะคะ หลายปีก็ยังวนไปวนมานะคะ ไม่หยุดสักที แต่ว่าเรามีทางแก้ค่ะ ทางแก้คือยังไงนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ คือคุณต้องจับความคิดนี้ให้ทัน และรู้ pattern หมายถึงว่าคุณลองสังเกตว่าความคิดเนี้ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มันมีเหตุการณ์อะไรกระตุ้นทำให้คุณเนี่ยเกิดความคิดนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วจะเป็น pattern คิดวนไปวนมาซ้ำเหตุการณ์เดิม เหตุการณ์ที่แบบจบไปแล้ว10 ปีที่แล้วฉันก็ยังวนไปวนมาที่เดิม ดังนั้นนะคะ คุณต้องสังเกตก่อนว่าอะไรคือจุดที่เป็นจุด trigger นะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกและคุณคิดวนไปวนมาไม่หยุดสักที อันนี้คืออันดับแรกค่ะ ถัดมานะคะ พอคุณรู้ trigger แล้วว่าเฮ้ย มันมีบางเหตุการณ์นะทำให้ฉันคิดวน หรือบางคนอาจจะบอกว่าครูมะปรางไม่มี trigger อะไรเลยตื่นมาฉันก็วนเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือให้คุณเนี่ยลองจับสติให้ทันก่อนว่าตอนนี้ฉันมีความคิดนี้อยู่นะ และยอมรับค่ะ คุณต้องยอมรับว่าตอนนี้คุณมีความคิดนี้อยู่นะ แล้วให้คุณลองเข้าไปสังเกตความรู้สึกของตัวเอง ว่าคุณมีความรู้สึกยังไงต่อความคิดวนๆอันนี้ โอเคไหมหลังจากที่คุณรู้แล้วนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้ สมมติว่าคุณรู้สึกแย่รู้สึกเศร้า รู้สึกเครียด รู้สึกกดดันแบบว่ากับเหตุการณ์นี้ฉันไม่อยากคิดแล้วฉันไม่อยากวนแล้วแต่คุณก็ยังวนไปวนมาเนี่ย เป็นเพราะว่าอะไรนะคะ เป็นเพราะว่าคุณเนี่ยคิดเรื่องนี้ซ้ำไปซ้ำมาอยู่ในสมองไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะคะทำให้สารสื่อประสาทในสมอง ความคิดเนี้ยเขาแข็งแกร่งมากที่ครูป้างเคยพูดไว้ในหลายๆคลิปทำให้คุณเนี่ยหยุดคิดไม่ได้ และบางครั้งเนี่ยค่ะ คุณดูด้วยนะว่าคุณเสพติดความเครียดหรือเปล่า เฮ้ยเสพติดความเครียดมีด้วยหรอ มีสิ อย่างครูบางเองเมื่อก่อนก็เป็นค่ะเสพติดความเครียดตื่นมาฉันต้องเครียดแล้วฉันก็แบบเครียดแล้วแล้วก็ต้องเครียดอีกหาเรื่องเครียดใส่ตัวเองอีก นั้นคุณไปสังเกตว่าทุกวันนี้คุณเสพติดความเครียดหรือเปล่า เพราะว่าฮอร์โมนแห่งความเครียดเนี่ยค่ะ เวลาที่คุณวนไปวนมาเนี่ย ร่างกายของเราตอบสนองด้วยความรู้สึกอึดอัดรู้สึกเครียดใช่ไหมแล้วเราบางทีอ่ะเราเครียดบ่อยๆบ่อยๆอ่ะร่างกายของเราเป็นไง ก็อยู่ในสารเคมีชุดเดิมที่แบบมีแต่ความเครียดวิตกกังวลทีนี้ค่ะจากที่ครูปังเรียนของดร.โจดิเพนซ่าเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเราอยากจะเป็นคนใหม่เนี่ยเราต้องเปลี่ยนจากความคิดและความรู้สึก ต่อจากนั้นก็คือการกระทำต้องเปลี่ยนทั้งหมดเป็นคนใหม่เพื่ออะไรเพื่อเปลี่ยนสารเคมีในสมองเปลี่ยนสารเคมีร่างกายของเราฮอร์โมนต่างๆที่หลั่งออกมาเนี่ยเป็นแบบใหม่แล้วสร้างเซตความคิดใหม่สร้างสื่อ neuron ในสมองคุณเซตใหม่ด้วยการฝึกนั่งสมาธิ เพราะอะไรคะ เพราะเวลาที่คุณหลับตาเนี่ย คุณกำลังลดเซนส์ประสาทสัมผัสทั้ง5แล้วคุณค่อยๆนึกใหม่ว่าเอ้ยฉันอยากเป็นคนแบบไหนเนี่ยฉันอยากเป็นคนที่คิดวนเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือฉันอยากเป็นคนที่มีความสุข แล้วก็แบบใช้ชีวิตด้วยความสนุกเฮ้ยคุณน่ะหลับตานั่งสมาธิแล้วเห็นภาพคนคนเนี้ยให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เกิดขึ้นแล้ว ให้คุณรู้สึกแบบประสาทสัมผัสทั้งห้าว่าเฮ้ยเนี่ยคือฉันนี่คือฉันนี่คือฉัน โอเคป่ะแล้วพอคุณฝึกนั่งสมาธิบ่อยๆอะค่ะในการเสกตัวคุณคนใหม่เป็นคนที่คุณต้องการเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยค่ะจะเริ่มหลั่งสารเคมีชุดใหม่ออกมาสารสื่อประสาทในสมองคุณเซตใหม่ก็กำลังสร้างขึ้นและเมื่อคุณสร้างขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอเนี่ยค่ะจนสารสื่อประสาทเซตนี้เขาแข็งแกร่งแล้วแล้วก็ในร่างกายของคุณเนี่ยหลั่งสารฮอร์โมนเซตใหม่แล้วที่ไม่ใช่สารฮอร์โมนของความเครียดเนี่ยค่ะคุณจะสามารถหลุดออกจากความคิดวนตรงนี้ได้ ดังนั้นอันดับแรกที่สำคัญคุณต้องจับสติให้ทันและยอมรับ คุณต้องยอมรับว่าคุณมีความคิดเซตนี้แต่ไม่ได้ผลักไสว่าแบบว่าฉันไม่อยากคิดแล้วฉันไม่อยากคิดยิ่งคุณบอกว่าคุณไม่อยากคิดคุณยิ่งเครียดแล้วคุณก็ยิ่งคิดนี่ออกปะคุณยิ่งผลักอะแต่เขายิ่งมาดังนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องยอมรับ และมองดูเป็นผู้เฝ้ามองความคิดเป็นผู้เฝ้ามองความรู้สึกว่าเนี่ย ตอนนี้ฉันกำลังคิดอยู่นะฉันกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่นะโอเคฉันรู้ละแล้วฉันก็ปล่อย เปลี่ยนโฟกัสทันที อันนี้คือเทคนิคที่ง่ายที่สุดและทุกคนสามารถเริ่มทำได้เลยแต่ทำไมถึงยากเพราะเรายังติดนิสัยเคยชินเก่าๆที่ว่าฉัน ติด pattern การคิดเดิมๆมันเป็นอะไรที่ง่ายมากสำหรับสมองที่เราจะคิดเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาเขาไม่ต้องใช้พลังงานเยอะดังนั้นก็ไม่แปลกค่ะที่คุณจะยังคิดไปคิดไปคิดมาเรื่องเดิมๆไม่ค่อยอยากคิดเรื่องอะไรใหม่ๆไม่อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพราะว่าอะไรเพราะมันยากกับสมองไงที่สมองต้องสร้างสารสื่อประสาทเซตใหม่ขึ้นมา ดังนั้นคุณจงรู้ก่อนรู้ในเรื่องของระบบอวัยวะในร่างกายก่อนว่าเขาทำงานยังไงแล้วพอคุณรู้แล้วอะค่ะคุณก็แค่เปลี่ยนจากสิ่งที่คุณเคยคิดบ่อยๆเนี้ยสร้างความคิดใหม่ที่คุณต้องการเปลี่ยนเนื้อเรื่องโฟกัสใหม่แล้วต้องจับสติให้ทันสิ่งนี้สำคัญที่สุดคนส่วนใหญ่ที่ไม่สามารถหลุดออกจากความคิดวนได้เพราะ เขาจับสติไม่ทัน เขามัวแต่แบบบางทีเราเผลอก็คือคิดไปไหนแล้วก็ไม่รู้วนไปวนมา10 นาทีฉันเพิ่งกลับมา ดังนั้นถามว่าทำไมการฝึกนั่งสมาธิจึงสำคัญ เพราะนี่แหละค่ะพอคุณนั่งสมาธิบ่อยๆปุ๊บคุณสามารถจับสติได้ทันและสิ่งนี้คือบันไดขั้นแรกในการหยุดความคิดวนๆ ถ้าวันนี้คุณมัวแต่บ่นว่าทำไมฉันคิดวนเอาตัวเองไม่ออกสักที แล้วคุณมัวแต่บ่นพร่ำพร่ำแล้วฉันไม่ออกสักทีไม่ออกสักทีแต่คุณไม่หาทางแก้ไขคุณก็จะไม่มีวันออกมาจากความคิดวนๆนี้ได้ ถามว่าทำไมรู้ เพราะเป็นมาก่อน แต่ก่อนเป็นเยอะมาก วนบ่นให้คนอื่นฟัง วนไปซ้ำไปซ้ำมากี่ปีแล้วไม่รู้วนไปวนมา วนพาอยู่ในอ่างอะค่ะ แต่พอครูบ้างมาฝึกนั่งสมาธิจับสติให้ทันเนี่ยค่ะ มันค่อยๆดีขึ้นแฮะ จากแต่ก่อนแบบวนเป็นอาทิตย์ใช่ไหมคะ ตอนนี้จะแบบเหลือ1วันวันนี้วนเหลืออาจจะลดลงเหลือจำนวนชั่วโมงน้อยลง เนี่ยค่ะ คือการที่เราค่อยๆพัฒนาขึ้น ไม่ใช่ว่าแบบคุณฝึกนั่งสมาธิวันเดียวแล้วมันจะปุ้งปั้งแล้วหายเลยใช่ไหมคะ เราก็ต้องค่อยๆเก็บแต้มอะค่ะ กว่าคุณจะสามารถขับรถได้อย่างเงี้ย คุณก็ต้องเก็บชั่วโมงใช่ไหม ดังนั้นเหมือนกันค่ะ ถ้าวันนี้คุณมีพฤติกรรมคิดวนๆมาแล้วไม่รู้กี่สิบปี วันนี้ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนจากความคิดวนเป็นความคิดใหม่ที่คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น คุณก็ต้องเริ่มจากการฝึกจับสติของตัวเองให้ทัน ยอมรับปล่อยวางและเป็นผู้เฝ้ามอง เป็นผู้เฝ้ามองว่าตอนนี้ฉันคิดอะไรอยู่ ฉันรู้สึกยังไงอยู่ มองแล้ววางและเปลี่ยนโฟกัสให้ไว สิ่งนี้คือสิ่งที่สามารถช่วยได้ดีที่สุด ดังนั้นคุณค่อยๆฝึกอย่างสม่ำเสมอ และขออย่างหนึ่งค่ะ อย่าโทษตัวเอง ถ้าสมมติว่าวันนี้คุณหยุดคิดไม่ได้ แล้วคุณยังเครียดคุณยังรู้สึกทุกข์อยู่ ครูปังขอฝากไว้ให้อีกหนึ่งอย่างก็คือ คุณจงรู้ไว้นะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ย ไม่ว่ามันจะทุกข์มากมายแค่ไหนเนี่ย มันคือเกมละครเรื่องนึง มันคือเกมละครที่เราลงมาเล่นละครอยู่ณโลก 3D โลกมนุษย์โลกนี้ ความจริงแล้วทุกคนคือ pure consciousness เราคือความสุข และความสงบ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อเครียดและทุกข์ ดังนั้นวันนี้ที่คุณเกิดมาเครียดทุกข์เนี่ย เป็นเพราะว่าคุณลืมตัวลืมตน จากการมาเกิดในร่างมนุษย์ร่างนี้ ดังนั้นคนที่ได้มีโอกาสมาฟังคลิปวิดีโอคลิปนี้ได้รู้ความลับตรงนี้แล้ว ขอให้คุณรู้ไว้นะ ว่าคุณน่ะเป็นอะไรมากกว่าในแบบที่คุณรู้ ขอให้คุณจับสติให้ทัน รู้ว่าคุณคือ pure consciousness คุณคือจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ที่มาอาศัยอยู่ในร่างมนุษย์นี้เพียงชั่วคราว ความเครียดอะไรต่างๆ นานาเป็นแค่ภาพมายา ที่กำลังหลอกให้คุณตกอยู่ในสภาวะที่แบบฉันทุกข์เหลือเกิน คุณกำลังอยู่ใน low vibration แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ศึกษาเรื่องของการพัฒนาตัวเองเรื่องของการนั่งสมาธิหรือมาเจอคลิปวิดีโอคลิปนี้ แสดงว่าคุณเป็นคนหนึ่งแล้วค่ะที่เริ่มตื่นรู้แล้วว่าฉันเนี่ยมีค่ามากกว่าสิ่งที่ฉันรู้สึก คุณกำลังหาทางออก การที่คุณเจอเรื่องทุกข์ๆทำให้คุณแบบคิดวนไปวนมาเนี่ยค่ะ คือสิ่งหนึ่งที่โซลของคุณเนี่ยกำลังบอกใบ้คุณว่า เธอ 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 มันมีอะไรมากกว่านั้นนะ ลองไปหาอะไรเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อ ออกจากวนลูปที่คุณอยู่ดูสิ คุณอาจจะลองเปลี่ยนมุมมองก็ได้นะ ว่าแบบจากที่ฉันคิดวน ฉันเครียด ฉันรู้สึกไม่ดีกับตัวเองเนี่ยทำไมฉันเป็นคนแบบนี้ คุณจงรู้ไว้ว่า คนที่จะเติบโตขึ้นได้อะเขาต้องเติบโตมาจากความทุกข์ซะส่วนใหญ่นะคะ สังเกตนะ ถ้าคุณไม่เคยเจอความทุกข์มาก่อน คุณจะไม่รู้ว่าคุณจะต้องเติบโตแล้วเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมณวันนี้ค่ะ การที่คุณคิดวนอยู่ในอ่างแล้วไม่สามารถเอาตัวเองออกมาได้เนี่ย ขอให้คุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณว่าเฮ้ย ขอบคุณที่ฉันมีอาการแบบนี้นะ แล้ววันนี้ฉันรู้เทคนิคแล้วเนี่ย ฉันตัดสินใจ ว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คำว่าตัดสินใจ สำคัญที่สุด ถ้าคุณไม่ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ คุณจะไม่มีวันเอาตัวเองออกจากหลุมวนลูปได้ ดังนั้นวันนี้ค่ะ คนที่อยากจะเอาตัวเองออกจากหลุม จงบอกตัวเองใหม่ว่า ฉันคือคนที่สามารถพัฒนาตัวเองได้ และฉันตัดสินใจว่าฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ เพราะฉันเชื่อว่าฉันสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นได้ และขอให้คุณรู้ไว้ค่ะ ว่าคุณคือความสุข อะไรก็ตามที่เป็นความเครียดความทุกข์ความคิดวนต่างๆ ไม่ใช่ตัวคุณ ตัวคุณคือความสุข คุณคือ pure consciousness โอเคไหม และค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฟังแล้วลงมือทำฟังแล้วลองเขียนสรุปให้กับตัวเองว่าเฮ้ยคุณได้ข้อเรียนรู้อะไรจากคลิปวิดีโอนี้บ้าง ถ้าสมมติว่าคุณบอกว่า คุณฟังคลิปวิดีโอมาเยอะมากเลยอะแต่แบบทำไมฉันยังใช้ไม่ได้ผลเป็นเพราะอะไร เพราะคุณฟังแต่คุณไม่เคยทำนั้นค่ะวันนี้ครูปังฝากให้อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ชอบคิดวน คือคุณชอบคิด แต่คุณไม่ลงมือทำดังนั้นเนี่ยวันนี้ถึงเวลาที่แล้วที่คุณคิด คุณได้มาเรียน แล้วคุณก็ต้องลงมือทำค่อยๆก้าวทีละก้าวคุณอาจจะลองหาสมุดโน้ตมาจดความรู้สึกของคุณในแต่ละวัน เพื่อดูว่าแต่ละวันฉันดีขึ้นขนาดไหน ใช้เวลาวันละ2 นาทีนะคะในการมาจดว่าแบบเอ้ยวันนี้ฉันคิดวนอันนี้นะฉันเอาตัวเองออกจากความคิดวนนี้ยังไงแล้วค่อยๆเขียนแล้วดูพัฒนาการตัวเองในแต่ละวันก็จะสามารถช่วยทำให้คุณเนี่ยค่ะหยุดความคิดวนตรงนี้ได้ โอเคไหมแล้วก็ไม่ว่าความคิดวนของคุณจะเป็นเรื่องไหนก็ตามสุดท้ายเนี่ยมันคือ pattern เดิมๆที่มันเกิดขึ้นคล้ายๆเดิม ดังนั้นวันนี้คุณจงไปจับสติฝึกนั่งสมาธิก่อนค่ะ และอีกอย่างนึงสำคัญก็คือ ลองกล่าวขอบคุณเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นว่าโอเค ตอนนี้ฉันคิดวนนะขอบคุณที่ฉันคิดวนนะตอนนี้ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วนะ ว่าความคิดเหล่านี้มันไร้สาระ มันไม่เกิดประโยชน์ต่อชีวิตของฉัน ชีวิตของฉันมีค่ามากกว่าที่จะมานั่งคิดวนกับอดีตที่มันจบไปแล้ว แต่ฉันอยากจะไปโฟกัสกับอนาคตที่ฉันต้องการ เวอร์ชั่นใหม่ฉันต้องการจะเป็นคือคนที่มีความสุขสนุกกับชีวิต อันนี้ค่ะคือตัวตนคุณ ดังนั้นจงบอกตัวเองใหม่ ว่าฉันสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ และขอให้คุณลงมือทำค่ะ สัญญาครูมะปางนะคะ คนที่มีอาการคิดวน คุณควรลงมือทำไปฝึกนั่งสมาธิด้วยนะ แล้วถ้าคุณลงมือทำแล้ว แล้วได้ผลลัพธ์ยังไง อย่าลืมคอมเมนต์บอกครูมะปรางด้วยนะคะครูปังเป็นกำลังใจให้ แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอคลิปนี้เนี่ยจะสามารถเป็นประโยชน์กับทุกคนที่มีอาการคิดวนได้ และสุดท้ายค่ะ คนที่ยังไม่ลงทะเบียนเรียนนั่งสมาธิ 21 วันฟรีนะคะครูปังยังเปิดให้คุณเข้ามาเรียนได้ฟรีๆอยู่นะคะ เพียงแอดมาได้ค่ะที่ LINE แอดครูมะปราง และอีกสิ่งนี้สำคัญสำหรับคนที่แอดมาแล้ว แต่ไม่เคยส่งการบ้านเลย หรือไม่เคยเข้าเรียนเลย ตอนนี้ถึงเวลาที่แล้วค่ะ ที่คุณควรจะเข้ามาเรียนและส่งการบ้านตามในไกด์ที่ครูปังสร้างไว้ให้ เพราะครูปังเชื่อว่าถ้าคุณส่งการบ้านอย่างสม่ำเสมอ คุณจะได้รับผลลัพธ์ที่มีค่ามากๆสำหรับการเกิดมาในครั้งนี้ของคุณค่ะครูปังมั่นใจว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เพราะพลังในการสร้างอย่างตัวคุณ วันนี้ครูปังพลอยเซ้าขอลาไปก่อน ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดี วันนี้สวัสดีค่ะ